กั๋นโลก แตกแยกกั๋น แก่งแย่งชิงดีชิงเด่นกั๋นตึงวันตึงวัน บ่มีตี้สิ้นสุด ผลตี้สุดเฮาจะได้หยังไปสักอย่างโล งัวควายจ๊างม้าต๋ายแล้วบ่เผา หมู่คนยังเอาลาบยำอ่อมซ่า โอ่งตี๋นหมีเล็บถี่ทางแอ้ เปิ้นยังมาเป๋นยาจ้วยเสริมพลัง ดีงูคำฮ้ายโขมอะหยัง เปิ้นยังมาแก้มเหล้าเสริมพลัง สู้ซ่าว่าอั้นกิ๋นได้ใจ๊ได้ คนเฮากิ๋นหยังบ่ได้โล อยากงามหื้อไปแอ่วตังแม่สวยปู๊น เปิ้นว่า ถ้าอยากรวยหื้อไปแอ่วแม่สาย ถ้าอยากสบายต้องมาอยู่เมืองละปูนนี่ นี่เมืองละปูน ลูกเจ้าแม่จามเตวี แอ่นแอ แอ่นแอหั้น อยากงามอยู่เมืองละปูน ใค่ได้บุญอยู่เมืองเจียงใหม่ นี่ คนเจียงใหม่จะเหมือนปี้น้องตี้นี่ ตะคืนไปเตศน์ น้องขี้เหล็ก สันก๋ำแปง อี่แม่ คนเจียงใหม่นะ นั่งฟังธรรม เปิ้นบ่ใจ้เหมือนปี้น้องนี่ ไอ้หนานว่า คนเจียงใหม่ฟังธรรมนะ มันจะเงียบอยู่แล้ว บุ่นบั่น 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 เฮาก็นึกว่าเขาเยียะหยัง เป๋นเขาซอหาไม้ ปักยอดว่ะ เพิ่มกั๋น กูใส่มึงใส่ กูใส่มึงใส่ แต่เพเขามันยากอะ เขาต้องนั่งก็งอกแงกๆ อะ เขาต้องมีน้ำใจ๋กั๋นเนี่ย นั่งก็งอกเนี่ย เนี่ย ปี้น้องตังหลาย ใจ๋บุญเจียงใหม่ คนใจ๋ใหญ่อยู่เมืองลำปาง สาวงามๆ สาวเมืองแป้ บ่แน่เจียงฮาย ขี้อายพะเยา ขี้เมาฉางข้าวน้อยนี่เขาว่า หมู่ อสม. อสม. นี่ เขาชอบเนี่ย อสม. นี่นะ ได้ชอบหยัง เขาชอบเขาก๋ำจัดยุงลายนี่นะ ไล่คว่ำหม้อคว่ำไหบ้านเปิ้น บ้านมันมีก้าหนอนยุงอะโถ ธัมโม ลูกมันบ่สบาย เป๋นหยังอะ ไข้เลือดออก แม่มันเป๋นอะหยัง ประธาน อสม. ลาออกเหีย ลูกเป๋นไข้เลือดออก ปี้น้อง แต่เขาทำงานหนักเนี่ย ว่าจะได้หมู่ อสม. เนี่ย อินดูเขาอะ ช่วงนี้เขาทำงานหนัก ปี้น้องตังหลาย มา อัน เต้าใดเนี่ย 40 ธัมโม ของเจ้าอาวาสเนี่ย อ๋อ นึกว่าของเจ้าอาวาส 40 อ๋อ อินดู มาเหน็บก็ได้ลูก ไอ้ เอาใส่ขันไว้ก็ได้ลูก เอาเหน็บก็ได้ เอาเหน็บก็ได้ จะเหน็บหื้อซาว ใส่หื้อซาว มาฟังว่า อันนี้ก็ได้ ไอ้โอก็ แล้วหมู่เฮา หมู่ต้านตังหลายนะ เปิ้นว่าเวลาเฮาสร้างบุญสร้างกุศลเกิดมาจาตินี้ จะไปสร้างบาปสร้างกรรม หื้อมีศีลธรรม ศีลธรรมคือหยัง ปาอากามุสุ ปาณาทินากาเม มุสาสุรา ฟั่งอ้างสวรรค์และนิพพานเตื้อ นิพพานังปรมังสุขัง ความสุขหาเป๋นยอด ตราบใดตี้เฮายังบ่มีศีลห้า เฮาจะไปนิพพานได้อย่างใดต้าน เฮาไปบ่ได้หรอก ไปตึกสี่แยกไฟแดงน่ะ ก็จะไปตางใด มันออก มันต้องมีศีลห้าก่อน แล้วเฮาถึงจะไปนิพพานได้ นิพพานังปรมังสุขังนะ ขอจะไปโลกสวยเต๊อะ บางคนอยู่ตี้ไหนนะ เล่าขวัญกั๋นจุจี้จุจี้ ช่วงนี้คันหายกิ๋นเจ ตุ๊ปี้ สุมาเต๊อะ ใจ้ว่าหื้อใผ อันหมู่กิ๋นเจนะ ชอบว่าหื้อหมู่กิ๋นจีนแหมเมาะ เทศกาลกิ๋นเจ ปี๋ไหนมีเตื้อ ก้าว่าอย่างอี้นะ คนกิ๋นเจก็ผิดละ เปิ้นจะกิ๋นหยังจ้างเปิ้นหยังก็เดี๋ยวก็ขี้ละ ก็จะดู กิ๋นเจกิ๋นจิ๊นกิ๋นหยังก็กิ๋นไปเต๊อะ วันเข้าพรรษาตุ๊ปี้ เฮาก็ตั้งใจ๋จะกิ๋นเจนะ เรื่องของเรื่องมันเดีย ก่ำลังกิ๋นข้าวตอนลูก ศรัทธาปิ๊กก่ำลังนั่งกิ๋นข้าวตอนนะ เออ บ้านนั้นมาตาขาเข้า ตุ๊ลุงก็เดี๋ยวก่อน นี่หยัง เดี๋ยวฟั่งกิ๋นเต๊อะ ฟั่งฉันเต๊อะ ผมตานข้าวหื้อป้อผมก่อน เออ ตานก็ตานแหละ ข้อวันนี้ผมลาบมาเหมาะขนาดนั้นลุง ว่า <coughs> ลาบหยัง ลาบควาย ว่า เอาละใหญ่นี่ หากิ๋นเจเหรอวันนี้ โอ้ ถ้าลุงกิ๋นเจ ผมจะไปตานวัดอื่นนะ อันบ่เป๋นหยัง วันนี้ย้างก่อนก็ได้บ่ะ เลื่อนบ่ะ ก็มันลาบมาแล้วอะตุ๊ แล้วเฮาย้าง มันก็จะไปตี้อื่นเหีย เฮาก็นี่ใหญ่มันจะเนี่ย ก็เลยตั้งฮอดวันนั้นก็บ่ได้กิ๋นเจ ตั้งฮอดวันนี้ <laughs> เพราะเราช่วยอยู่ตี้ไหน อยู่ตี้ใจ๋ ถ้าใจ๋บ่ดีนะ ปี้น้องขอร้องเต๊อะ ต่อหื้อมีเงินยศถาบรรดาศักดิ์มากใดก็จ้าง จะไปวัดคุณค่าของคน มนุษย์ ตี้ยศถาบรรดาศักดิ์นักหนาปาปาน วัดตี้จิตใจ๋ของคนกั๋น อย่างเงี้ยบุญมีต๋ายไปก็เยียะ อย่างตุ๊ลุงเฮาเนี่ย ปี้น้องตังหลาย ปี้น้องบ้านนี้ยังดีนะ ตุ๊ลุงเปิ้นอายุแค่พรรษาแค่ 4 พรรษา แม่เขายังเอาใจ๋ใส่ใจ๋เสีย ผ่อกอยดูแลเปิ้น นะ พวกเฮาเกิดมาจาตินี้ไปสร้างบาปกรรม ศีลธรรมพุทธเจ้า ปา อะ กา มุ สุ ปาณา ทินนา กาเม มุสา สุรา ห้าข้อเตี้ย เฮาเกิดมาเฮาต้องก๋านเหมือนกั๋นหมด จะตุ๊กข์ก็จ้าง จะรวยก็จ้าง ต้องก๋านเหมือนกั๋นหมด คือหยัง สี่อย่าง สี่อย่างคืออย่าง นึ่ง ตี้อยู่อาศัย สอง ยารักษาโรค สาม เครื่องนุ่งห่ม สี่ อาหาร หันก่อ เฮาต้องก๋านอย่างเดียวกั๋นหมดอะ จะรวยหมอกใด จะตุ๊กข์หมอกใดก็เหมือนกั๋นหมด เป๋นตุ๊เจ้าพระนายก็เหมือนกั๋นหมด บุญมีมาก็ไปเหี่ยวป่าจ๊าเหมือนกั๋นหมดอะ มันอยู่ตวยกั๋นต้องฮักกั๋น ไปตวยกั๋น ปี้น้องตังหลาย ยิ้มแย้มและแจ่มใส ปี้น้องไปผ่อต๊ายรถตุ๊ลุงเนี่ย ก็เดี๋ยวถ้าตุ๊ลุงเลี้ยวออกไปนะ ตุ๊ลุงจะเขียนว่า อดเอาอีก สาม อ เครียดมันนี่หยัง โรคเครียดเป๋นโรคบ่ดี คนใดเครียด นึ่ง เจ็บหัว สอง ความดัน สาม หัวใจ๋ สี่ กระเพาะ ห้า เบาหวาน หก ปะเหี่ยว ต้องเครียด ยิ่งโรคโควิดขนาด ยิ่งเครียดยิ่งไปใหญ่ บางคนจะฉีดวัคซีนอันนี้ก็จะเป๋นอัน อันนี้มีก้าเรื่องก้าปัญหา ก็เลยตะกี้ตี้ว่าวันนั้นตะกี้ก็เลยอ่านหน่อย ไอ้นั้นมันมา แต่ละคนก็ว่าอันนั้นเป๋นอี้ อันนี้เป๋น แล้วสูว่าอันใดดี มีใผหื้อคำตอบสักคน อันนี้ก็บ่ดี อันนี้ก็บ่ดี คนนั้นเป๋นอัน คนนี้ มีก็ว่า อี่แม่ เขาถามเฮาว่าตุ๊ลุงเป๋นหยัง ตุ๊ลุงฉีดมาแล้วมันเป๋นหยัง เฮาก็เฉยๆ ก็เฮาบ่เป๋นหยังแต๊ ก็เฉยๆ ธรรมดา ก็เฮาว่าอี้เนาะ เป๋นหยังสักอย่างแล้ว ตุ๊ลุงมันร่างกายสมบูรณ์ ลูกเจ้ามันเป๋นไร ก็ไปอู้อย่างอั้นลูก ไปกะ คนเฮาเนี่ย ปี้น้องตังหลาย บางครั้งเนี่ย คนเฮาไปกึ๊ดนักนำไป ตุ๊ลุงกึ๊ดอยู่แล้ว จะมันละ แล้วไปละ แล้วมาอ่านด้วยนะ ขี้คร้านอ่าน ตอนอ่านเขาว่าอั้นว่าอี้ เฮาจะม่วนนะเมาะ ก็เลยเฉยๆ ไปเหีย น่าเปิ้นว่ามนุษย์นะท่าน บุญมีต๋ายไปจบเกม จบเกมของชีวิต ของชีวิตคืออย่างตี้เฮาเกิดแก่เจ็บต๋ายมานี่ เมื่อก่อนเฮาเกิด เฮาแก่ เฮาเจ็บไป พอเดี๋ยวนี้ผลที่สุดก็คือต๋าย พอต๋ายไปเลยจบเกมของชีวิต มันได้หยังไปสักอย่าง งัวควายจ๊างม้าต๋ายแล้วบ่เผา หมู่คนยังเอาลาบยำอ่อมซ่า อ้งตี๋นหมีเล็บถี่ทางอ้า เปิ้นยังเอามาเป๋นยาจ้วยเสริมพลัง ดีงูเข้ามาให้ขมมันหยัง เปิ้นยังมาแก้มเหล้าเสริมพลัง สู้สักวันกิ๋นได้ใจ๊ได้ อันคนเฮานี้ละสังขารไปจบเกมของชีวิตตั้งแต่หัวถึงตี๋น กิ๋นข้าวแล้วขี้ ทำความดีกั๋นหรือยัง กิ๋นแล้วบ่ขี้ไปไหน คนจะไปเอ็นใส่กั๋น คนเข้าห้องน้ำมีสามอย่าง ถ้าบ่ขี้ก็เยี่ยว ถ้าบ่เยี่ยวก็ตด มันตึงเอาอย่าง บางคนเอาตึงสาม เขาฮ้องว่าชุดใหญ่ ไฟกระพริบอี้ ตุ๊ลุงไปเตศน์เจียงฮาย ตุ๊ปี้ อี่น้อยนั่นบอกว่านะ ตุ๊ลุง เหมือนตุ๊ลุงว่าแต๊เน่อ อะหยังอะ สามอย่างห้ามันว่า อะหยังสามอย่างห้า ขี้เยี่ยวตด 5 บาท ใจ้ไหม ก็ถ้าจะแต๊มันนะ เนี่ยมนุษย์อะ ปี้น้องมีอะหยังลองกึ๊ดเนาะ กิ๋นข้าวแล้วขี้ ทำความดีกั๋นหรือยัง กิ๋นแล้วบ่ขี้ไปไหน บ่ต้องเจื้อตุ๊ลุงน้อยๆ เน่อ ขอโต้ษตุ๊ อี่ป้ออี่แม่เขา ตุ๊ปี้ตุ๊น้อง ลองไปนั่งห้องน้ำผ่อลอ ลองไปนั่งของเยาะผ่อลอ ฮู้จักก็นั่งของเยาะ บ่าเดี่ยวเขาบ่ฮู้จักละ นั่งยองๆ อะ เวลาเฮาไปอี้มันหนีบ อย่าเฮาเตียวอะ แต่บางคนก็ปล่อยออกมาแล้วนะ ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ก็ไปถึงปุ๊บ มันเปิดแล้วลูก เหมือนเครื่องบินน่ะ อ้าละ พออ้าเสร็จนั่งลงไป มันตึงมายัง แต่อันใดจะมาก่อนเนาะ มันตึงมาแน่ แต่สำหรับตุ๊ลุงนี่ประสบการณ์คือลม ก็ลมมา นี่นะ ก็ได้ฝนตกละอย่างน่ะ ก็ฝนตกนี่ขี้เปอะมาละ ก็ขี้เปอะมาลองก้มผ่อเต๊อะ มันตึงอย่างน้ำพริกหาฉางข้าวน้อยนี่ ดำๆ แดงๆ มีหั้นหมด บุดพ่องบ่บุดพ่องมีหั้นหมด แล้วคนเฮามีหยัง น่าจะตั้งแต่หัวถึงตี๋นเกศา เส้นผมอยู่ยังหัวนี่ นี่ละอ่อนจะบวชกั๋นสี่ห้าคนนี่ถ้าผ่อเน่อ บ่ต้องเจื้อตุ๊ วันพูกเปิ้นเผาศพอะ เออ วันพูกนะปี้น้องอุปัชฌาย์เปิ้นจะมาบวช ละอ่อนเขาล็อกป๊อกแป๊กเนี่ย ฟังเด้อกำแรกนี่นะ อุปัชฌาย์จะเอาผ้าก้องคอหื้อละอ่อน เปิ้นจะบอกว่าเกศาคือนี่ บนนี่ บนหัวเฮานี่ สิ่งตี้สูงสุดของคนเฮาก็คือบนหัวเฮาเนี่ย อี่แม่ บ่ คืออย่างเส้นผมเวลาอยู่หัวมันงาม แต่เวลามันตกใส่แก้วน้ำเฮาบ่กิ๋น มันเป๋นใยเฮาบ่กิ๋น แล้วก็เฮาจ๊ะ แล้วมันเป๋นใยเฮาจ๊ะก็ตอบตั๋วเก่าแหละ เพราะมันเป๋นของคน แล้วของสัตว์เฮาบ่ใจ้จ๊ะโล นึกออก ก่อนกลับมาก็หันของคนนะ แอะ อะหยาตั๋ว หมู งอก็งอ กูกิ๋นละ ของสัตว์เฮากิ๋นได้หมดอะ หัวไก่อันมอกเอี้ย ครบหมดอะ อ่องออ่องแอะ แก่นต๋า ขนอ่อนขนแก่ครบหมดอะ ปากมุ่มปากเหลี่ยมครบหมด แล้วหัวคนใผขบ อ๋อ มีตางเนาะ มีสองอย่าง กั๋วกับจ๊ะนั้นเนาะ อันต๋อนใหม่ๆ นี่แต่ฮักกั๋นแต๊กะ ลองต๋ายไปเต๊อะ ปะโถ รังเกียจรังงอนกั๋วกั๋นมีต๋าย เนี่ย เปิ้นว่ามนุษย์คนเฮามันมีอย่างโลอี่แม่ อ่องออสัตว์ยังเอามาแอบ กั๋วมันได้น้อย ตอกไข่เข้าใส่ ลาบจิ๊นเข้าสูน อ่องออคนแค่กึ๊ดก็จ๊ะแล้วอะ อ๋อ ลองกึ๊ดเอา เลือดคนน่ะเจาะแค่ป๋ายนิ้วคนก็จ๊ะละ เลือดสัตว์อะ เอามาใส่กะละมัง เอามาใส่ถ้วยอะ เขาจะยุบลงเอาจ๊อนวักไปอย่าง ไอ้โอเกยก่อ ลำกะ เหมาะ มันบ่เหม็นคาวกะ ถามดีได้ ตุ๊ลุงกิ๋นเถอะ มีหน้อย แต่เขามีไอ้แก้วเนาะ เออ มันว่าเหมาะ <laughs> ลำอะ เขาว่าใส่เผียวหอมเจียมดองได้กะ อ๋อ ย่อมสอนตุ๊เขาพ่อง <laughs> เดี๋ยวตุ๊เน็ตหรือผมมีกันมาแล้ว ปี้น้อง มันกิ๋นได้แล้วคนเฮากิ๋นอย่างได้อ่ะ มีก็ขี้อ่ะ แม่ลองกึ๊ดอ่ะ บ่ต้องเจื้อตุ๊นะ ห้ามเจื้อ แต่ฟังเอาไปกึ๊ดอ่ะ แต่มันแต่ละ ปื๊นเส้นผมมีขี้อยู่สองอย่าง ฮ้องว่าขี้หยัง ขี้หางแกว ขี้ไคหัว สองขี้อ่ะ เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ปื๊นเส้นผมมีขี้อยู่สองอย่าง ฮ้องว่าขี้หางแกว ขี้ไคหัว สองขี้ ต่ำลงมาในต๋าเนี่ย แม่ ผ่อเป๊ะ เนี่ย เขาฮ้องขี้ต๋า แหม ขี้ต๋าคนนี่มันตึงได้ ต่ออาหารจานละหมื่นก็แป๋งขี้ต๋าอูดนะ จบข่าวเลย ผ่อบัดนี้อย่างปูอ่องอะ ใผเกยหันปูอ่องพ่อง ต๋าป๋าเฮายังบ่จ๊ะ ปี้น้อง ต๋าป๋าเฮายังบ่จ๊ะ ซื้อป๋าทูมาทอด ป๋าทูเก็ม ป๋าทูเค็มมาทอด บอกขี้ต๋าเต๋มอะ ยังเอากำข้าวตั้งเปิ้นอยู่ อ๋อ ตั้งไหน ตั้งต๋าเปิ้น หัวป๋าทูหักมาขบ ลำ แล้วหัวคนใผขบ อ๋อ ตุ๊ลุง ปี้น้องอายุ 60 อยู่ในร่องปู้น ก๋านขี้กุ่งตั๋วเดียว ขี้กุ่งตั๋ว 3 บาทก่อน น้องเพมีก่อ ขี้กุ่ง ขุดคนเดียว บ่ซื้อกิ๋นหา เรื่องขุดขี้กุ่งนะ ไอ้น้อยคนนึ่งไปขุดขี้กุ่งในวัด ตุ๊เจ้าด่า ตุ๊เจ้าตำเนี้ยเขาว่า ไอ้น้อยนั้นแบกขบกไปขุดขี้กุ่ง ตุ๊เจ้าหันเข้าใส่ด่า กี้มาขุดขี้กุ่งอย่างไรวัดฮะ ไอ้นี่มีศีลมีธรรมอย่างวะ มานี่ ไอ้นั่นก็ได้ขี้กุ่งสักสองตั๋วสามตั๋วนี่ ตุ๊เจ้าไปปุ๊บก็เปียขบกไว้อะ บ่หื้อขุดอะ ไอ้นั่นก็เอาขบกผมมา ลุง ฮะ บ่หื้อ คิงคนบาปหนาบ่ะ ในวัดเนี่ยเปิ้นเขียนแบบ เขตอภัยทาน คิงหันก่อ หัน หันแล้วคิงยังทำ แม่ผมใจ๊มาว่ะ โอ้ แล้วแม่คิงบ่ฮู้ แล้วคิงบ่ฮู้ก็ว่ามาขุดในวัดมันผิดอะ ผมฮู้ว่ามันผิด แต่แม่ผมใจ๊ ผมต้องทำต๋ามคำสั่งแม่ผม เออ เนี่ยกับประเทศไทยเป๋นอย่างเงี้ยกะบ่า ว่ะ ไปขุดตี้อื่น ผมบ่ไป ตุ๊ลุง นี่หยัง อี่แม่ฮักตุ๊ลุงนะ ฮักอย่างใหญ่ อี่แม่บอกว่าหื้อมาขุดขี้กุ่งในวัด ถ้าได้นักวันพูกจะคั่วมาส่งตุ๊ลุง แม่คิงว่าแต๊กา อี่ว่า ก็ว่าแต๊นะกะ อ๋อ ว่าแต๊ เอาข้าวบกไป อี่ลูก ตังหลังวิหารก็มี ลองไปกอยเอา อี่ว่า เขาว่าตุ๊เจ้าตังฉางข้าวน้อยข้าวแหนนี่นะ เขาอู้กั๋นนะ เฮาก็บ่ฮู้ อี่ป้ออี่แม่ ก๋านฆ่าสัตว์ตัดจีวิตในเป๋นศีลข้อนึ่งจริงอยู่ เปิ้นหมายเถิงคนก่อน เปิ้นบ่ได้หมายเถิงหมูหมากาไก่เนี่ย เอาคนไว้หื้อได้ก่อน ตุ๊ลุงไปอบรมผู้ต้องขังมาเนี่ย ตุ๊ลุงหันเลย อี่แม่ ฆ่ากั๋นบุบหูตี๋ต๋านมันก็ติดคอกละ ก็ได้จะเล่าหื้อฟัง เอาตรงนี้เกสาโลมาหื้อมันจบก่อน อันปี้น้อง ในต๋าฮ้องขี้ต๋า ในฮูดังฮ้องขี้หยัง ขี้มูก ในคอฮ้องขี้หยัง ขี้เต้อ ขี้มูกกับขี้เต้อเนี่ยมาตวยกั๋นตั้งแต่เกิดจ๋นต๋าย เปิ้นไอขะโลกขะโลกขักทุย จ้าเปิ้นตั๋วไอขะโลกขะโลกลื่นบึก อันใดมันน่าจะมากกว่ากั๋น ตุ๊อยู่วัดเมื่อปี๋ 07 บางคนยังบ่เกิด ได้ว่านะ ล่นไปล่นมาวัดปิยาราม ป่าแงะ ป่าแงะ โฮงยานครพิงค์ไง โฮงยาป่าแงะน่ะ อี่แม่ ตี้แม่อี่ป้อเขาไปเอารถไปจอดในวัดอันแน่ ตุ๊อยู่ตี้หั้น สมัยก่อนมันตี้มีโฮงยาต้าน ล่นไปล่นมาต๋ามนั้นนะ ก็ขี้มูกย้อยนะ ตุ๊เจ๊เจ๊ เราตุ๊ยะเอเนี่ย พอเพ่ เอ๊ะ ลำเนี่ย แต่เดียวผมเนี่ยละ แต่ลื่นอยู่ ก็เลียไปเสี้ยงสูบเข้าไป หลั่นลงคอแตกดังตุ๊บนะ ลื่นบึกแล้วละกำ โอ้ ตุ๊เจ้าจะไปอู้อะหยัง มันน่าจะ ก็จะกา จะกา มาก่อน เปิ้นไอขะโลกขะโลกคักถ้วยจ้า เปิ้นตั๋วไอขะโลกขะโลกลื่นบึกเนี่ย อันใดน่าจะอ๋อ ก็อย่างตุ๊นั่งเนี่ย ตุ๊ไออะ ขะโลกขะโลกก็ได้ยินอยู่ รู้แตกดังตุ๊บเนี่ย จะหื้อตุ๊ใหญ่ ตุ๊ก็ต้องลื่น ถ้าบ่หื้อลื่น แล้วจะหื้อใหญ่ๆ ฉางข้าวน้อยมันบ่ใจ้มีกระโถน ก็บ่มีแต๊โล เขาลื่นหมดกาเว้ย อ๋อ ปู่จ๋ารย์ก็ลื่น เจ้าอาวาสก็ลื่น ยอมฮับเหียกา